สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้คนค้นพระนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับ เจ็ดแปดห้านะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ มีพิเศษสองรายการรายการละห้าร้อยนะครับเป็น สีผึ้งนะครับกับมีดหมอนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปหมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับมีรอยเนื้อหลุดนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สภาพสวยนะครับหมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับเป็นหลวงปู่เผือกนะครับ กุศะหลวงปู่เผือกนะครับหมายเลขสามนะครับ มีหน้ามีตานะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นแหนบนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ ปีสองเจ็ดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปีสองเจ็ดอันนี้น่าจะเป็นปี นี่ครับมองเห็นเลขห้านะครับ สองรายการละสามร้อยบาทนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับนครสวรรค์นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น ปู่เอี่ยมนะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ครับสภาพสวยเลยนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ นี่ครับออกวัดโคนอนนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะปีหนึ่งห้าออกวัดโคนอนนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับเนี่ย หน้าตาคมชัดนะครับนี่ครับ ต่อไปหมายเลขแปดครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ ใต้ฐานมีหมายเลขนะครับ หมายเลขแปดหลวงปู่ทวดนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขเก้านะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ หมายเลขสิบก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อชมนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อชมนะครับ เลี่ยมเก่านะครับเนี่ยรูปถ่ายหลวงพ่อชมวัดเขานันทานะครับ ปราจีนบุรีนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระปิดตานะครับห้าเหลี่ยมนะครับ หลังจานนะครับหลังมีรอยจานหลวงปู่ศุขนะครับ ตาห้าเหลี่ยมหมายเลขสิบสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสามนะเป็นพระรอดนะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาผงกระดูกผีวัดโพนะครับนี่นะครับ มวลสารนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ ผงนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อทบนะครับ หล่อหลวงพ่อทบนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ สิบเก้านะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ จะเป็นเนื้อผงยานะครับเป็นพิมพ์ปั้นนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ สภาพหิ้งนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตาเป็นสีผึ้งนะครับ ด้านในเป็น พระปิดตาแกะนะครับ นี่ห้าร้อยบาทนะครับน่าจะเป็น เขี้ยวนะครับ อยู่ในตลับแบบนี้นะครับ ยี่สิบสองเป็นมีดหมอนะครับ มีดหมอเป็นด้ามกระดูกนะครับ ด้ามกระดูกฝักกระดูกแล้วก็มีรอยจานนะครับ เนี่ยใบมีดก็มีรอยจานนะครับ นี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ